นายกเศรษฐาลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มอบนโยบายเตรียมรับมือไฟป่าหมอกควันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกเศรษฐาติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบาย เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ วันนี้ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะได้เดินทางมาติดตามการดำเนินงานและประชุมมอบนโยบาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้า นานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำพี่น้องประชาชนและส่วนราชการกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับอากาศสะอาด โดยในปีนี้ทุกภาคส่วนมารวมตัวกันเพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม โดยที่มาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก มาจากเครื่องยนต์ของรถที่ใช้ระบบสันดาปซึ่งปัจจุบันรัฐบาลมุ่งเน้นการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าทดแทน ส่วนปัญหาการเผาในที่โล่ง ปีนี้ได้รับฟังความต้องการของภาคประชาชนให้เพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์เป็น สิบเอ็ด แห่ง เพื่อเฝ้าระวังการลักลอบเผา ส่วนปัญหาหมอกควันข้ามแดนยังต้องเจรจาร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีทดแทนการเผาช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน และเห็นด้วยกับการทำงานร่วมกันกับภาคประชาชน โดยมองว่าปัญหาหมอกควันการเผาของประชาชนเกิดจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ซึ่งหากรัฐบาลสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจในภาคการเกษตร ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นก็จะลดปัญหาการเผาในที่โล่งได้ จากนั้นนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้เดินเยี่ยมชมนิทรรศการที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวน สิบเอ็ด บูธ และตรวจแถวความพร้อมกำลังพล ยานพาหนะในการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา ทั้งนี้การประชุมมอบนโยบายแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในครั้งนี้ได้ดำเนินการขึ้นเพื่อสร้างความสุขเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชน ตลอดจนรักษาอากาศให้คงความอุดมสมบูรณ์และปลอดภัยจากปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ นิว ยี่สิบสี่ รายงาน